ค่ะขอต้อนรับสู่ช่องพอลล่า1689 Channel วันนี้พอลล่ามาช็อปกับข้าว หน้าบ้านตลาดน้อยพอลล่าอันนี้อะไรอ่ะ
แกงหน่อไม้แต่จับหมดแล้ว
แกงหน่อไม้หมดแล้ว อุ้ยหมดแล้วก็แถมดีเนี่ย โอ้โห
จ้ะไปเอาถ้วยมา แล้วก็คนได้ให้แล้ว
เดี๋ยวอุดหนุนถุงหนึ่งในหม้อนั่นก็แถมไป
จ้ะไป
โถเอ้ยจะเอาไว้ทำไม อันนี้อะไรอ่ะ น้ำพริก
ไหน
ซุปมะเขือเหรอ
ใช่ใช่นู่นห้อยข้างบน 30 บาท
ซุปมะเขือ ฮะ
35พร้อมถุงเลยพร้อมกับ
หอมผัก อันนี้ 30เอานี้ก็ได้
อืม มันกับคือกันนั่นแหละ
อันนี้ซุปมะเขือ กับผักแล้วก็แกง
ซุปมะเขือผักสดเขาเรียก
ผักสด
จ้ะ แกงหน่อไม้ดองใส่ไก่อร่อยนะครับ ห้ามเปิดก่อน
อร่อยนะจ๊ะ
เปิดก่อนหมดก่อนเลยอ่ะผักสดจ้า
นี่อะไรอ่ะ ผักสดจ้า นี่อะไรอ่ะ วู้เป็นหม้อเลยกัปตัน โอ้โอเค จบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
นะ